ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยอาเซียนน่ารู้ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ การกล่าวคำทักทายของสมาชิกประเทศอาเซียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fahfy ได้เตรียมเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร้องกันค่ะ เพลง สิบ ประเทศอาเซียน ผู้แต่งเจนศินีเต็มหวัง อาเซียนมีสิบประเทศ เด็กๆจงจำเอาไว้ให้ดี กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซีย เมียนมา ไทย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ รอบต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะให้เด็กๆอ่านตามคุณ kru fahfy ค่ะ คำคล้องจอง สิบ ประเทศอาเซียน ผู้แต่งเจนศินีเต็มหวัง อาเซียนมีสิบประเทศ เด็กๆจงจำเอาไว้ให้ดี กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซีย เมียนมา ไทย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ รอบต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะให้เด็กๆร้องเพลง พร้อมกับทำท่าประกอบเพลงตามคุณ kru fahfy ค่ะ อาเซียนมีสิบประเทศ เด็กๆจงจำเอาไว้ให้ดี กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย บรูไน มาเลเซีย เมียนมา ไทย ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การกล่าวคำทักทายของสมาชิกประเทศอาเซียนกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆคะ ประเทศไทยของเรานะคะ จะกล่าวคำทักทายว่า สวัสดี ประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang ประเทศมาเลเซียนะคะ จะกล่าวคำทักทายว่า Selamat siang ประเทศสิงคโปร์จะกล่าวคำทักทายว่า หนีฮาว ประเทศฟิลิปปินส์จะกล่าวคำทักทายว่า Kumusta ประเทศบรูไนจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang เหมือนกับประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะเด็กๆ ประเทศเวียดนามจะกล่าวคำทักทายว่า Xin chào ประเทศลาวจะกล่าวคำทักทายว่า สบายดี ประเทศเมียนมาจะกล่าวคำทักทายว่า มิงกะลาบา ประเทศสุดท้ายนะคะ ประเทศกัมพูชาจะกล่าวคำทักทายว่า สัวสเด เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ การกล่าวคำทักทายของสมาชิกประเทศอาเซียนมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประเทศไทยจะกล่าวคำทักทายว่า สวัสดี สอง ประเทศอินโดนีเซียจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang สาม ประเทศมาเลเซียจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat siang สี่ ประเทศสิงคโปร์จะกล่าวคำทักทายว่า หนีฮาว ห้า ประเทศฟิลิปปินส์จะกล่าวคำทักทายว่า Kumusta หก ประเทศบรูไนจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang เจ็ด ประเทศเวียดนามจะกล่าวคำทักทายว่า Xin chào แปด ประเทศลาวจะกล่าวคำว่า สบายดี เก้า ประเทศเมียนมาจะกล่าวคำว่า มิงกะลาบา สิบ ประเทศกัมพูชาจะกล่าวคำว่า สัวสเดย์ เด็กๆ คะ ประเทศอาเซียนของเรานะคะ จะมีการกล่าวคำทักทายที่แตกต่างกันออกไป จะมีอยู่สองประเทศนะคะ ที่มีการกล่าวคำทักทายที่เหมือนกัน ได้แก่ ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศบรูไนค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การกล่าวคำทักทายของสมาชิกประเทศอาเซียนกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย